สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมากับ MARSHMALLOW นะคะ ตามที่สัญญาไว้ว่าคลิปหน้าเราจะมาทำกันนะคะ ก็เป็นสไตล์โฮมเมดนะคะ ใครอยากจะไปดัดแปลงแบบไหนก็ตามความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
เพิ่งจะรู้ว่ามันสะท้านในหัวใจ ต่างกับวันที่เธอกอดฉัน วันที่เรา
เอาละค่ะ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็ นำเจลาตินนะคะ ผสมน้ำเปล่านะคะ ในอุณหภูมิห้อง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะทิ้งไว้นะคะ 15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ที่ระหว่างรอเราก็ทำ น้ำเชื่อมเลยค่ะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ เกลือ 1 หยิบมือนะคะ corn syrup นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็ เอาออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเหนียวแล้วก็ติดภาชนะนะคะ เราก็ขูดออกให้หมดเลย ทีนี้ก็ใส่น้ำตามลงไปค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ทีนี้เราก็จะนำไปตั้งไฟปานกลางนะคะ ระหว่างที่ตั้งไฟอยู่เนี่ย เราจะไม่คนเด็ดขาดนะคะ ตั้งไฟไป 15 นาทีนะคะ จับเวลาไว้เลยห้ามเกินกว่านี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะค่อยๆเทใส่ในเจลาตินนะคะ ก็แนะนำให้หาภาชนะทรงสูงนะคะ เพราะว่า น้ำเชื่อมเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เดี๋ยวจะกระเด็นได้นะคะ ก็ ค่อยๆเทใส่นะคะ ใช้สปีดต่ำก่อนนะคะ จนกว่าน้ำเชื่อมของเราเนี่ยจะหมดนะคะ พอหมดแล้วเราก็จะเร่งสปีดสูงสุดเลยนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆประมาณ 5-7 นาทีค่ะ
คนเดียวที่คนอย่างฉัน ต้องการ ไม่ว่านานเท่าไร
พอเราตีใกล้ครบเวลาตามที่กำหนดแล้วนะคะ เราก็หาผู้ช่วยสักหนึ่งคนนะคะ เพราะเราจะไม่หยุดตีนะคะ ให้ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วทีนี้ก็ตีไปจนกว่าจะครบเวลาตามที่บอกนะคะ
คิดถึงเธอกว่าใครจะเข้าใจเธออยู่ไหน
ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ
ถึงเธออยู่ที่ตรงนี้
ทีนี้เราก็จะมาใส่ในถุงบีบกันเลยนะคะ ส่วนตัวแป้งที่เรานำมาโรยนะคะ ก็น้ำตาลไอซิ่งกับแป้งข้าวโพดแบบละเอียดนะคะ อย่างละครึ่งนะคะ ก็ใส่ไปพี่แอนนี่จะกะประมาณเอานะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาร่อนใส่ ภาชนะนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์พี่แอนนี่ทาเนยขาวไปแล้ว1รอบนะคะ แล้วก็โรยด้วยแป้ง ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ก็โรยให้ทั่วเพื่อไม่ให้ MARSHMALLOW ของเราเนี่ยติดภาชนะนะคะ แล้วก็จะได้แกะออกง่ายๆนะคะ ส่วนใครจะตกแต่งด้วยน้ำตาล หรือว่าจะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่อะไรเลยก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะบีบใส่ในพิมพ์ของเราเลยค่ะ ตัว MARSHMALLOW เนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้น บีบ ลงไปเนี่ยก็ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง แต่ว่าอยากให้รวดเร็วนะคะ เพราะว่ามัน จะแข็งง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะเร็วสักนิดนึงนะคะ
กอดตัวเองในคืนที่ลมหนาวมา
ส่วนใครไม่ต้องการบีบเป็นตัวนะคะ เราก็หาภาชนะแบบนี้แล้วก็เทให้ทั่วนะคะ พอรอให้แห้งเราก็ค่อยมาตัดเป็นชิ้นๆเอานะคะ แบบนั้นก็ได้นะคะ ก็ ทาเนยขาว บนภาชนะนะคะ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ อันนี้พี่แอนขอปาดเป็นตัวแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในถุงบีบแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากบีบนะคะ ให้เทใส่ในภาชนะให้เต็มเลย แล้วพอแห้งแล้วเนี่ย เราค่อยมาตัดเป็นชิ้นเอานะคะ ทีนี้เราก็จะโรยด้วยตัวแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ด้านบนเพื่อไม่ให้ติดกันนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะรอนะคะ ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าใครจะทิ้ง ข้ามคืนไปเลยก็ได้นะคะ ก็อย่างน้อย 4 ชั่วโมงนะคะ เราค่อยนำมารับประทานนะคะ
เปรียบกับฟ้า ก็ยังคงไม่พออธิบายอยากให้รู้
แห้งแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆแกะออกจากพิมพ์นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ MARSHMALLOW ของเรานะคะ ก็จะนำไปทานกับโอวัลตินร้อนๆ หรือว่าจะทานแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ